เอามาพี่น้องมา
มันแหพื้นหน่อย
ภาคที่สองเลยบัดภาคที่สองฉากที่สองบัด ว่าอีกเทียสองมึงที่เป็นจังไดบัด
ต้องว่าตดปลาใส่กันนี่
ไปแม่นพนักงานเอกเพิ่นเขาไปเข้าห้องน้ำ
ครับผมสวัสดีครับ
เข้าห้องน้ำหมดแต่มา
ครับ
อันนี้
ไปเขาปลามากครับ
มาสี่คนครับพี่น้องมากันสี่คน มีธนดลแล้วก็ ผู้หนึงก็จะว่าชื่อว่าจังไดผู้หนึงชื่อเอก <laughs> ลืมชื่อ
ชื่อว่าเอกชื่อว่าเอก
<laughs> ผู้ใส่หมวกก็ชื่อว่าไดดอกชื่อวัน
ชื่อว่าพ่อใหญ่วัน
วันเฉลิมครับ
พยาวัน บ่ได้เอิ้นน่ะก็ลืมพี่น้องมีแต่ไปไผไปมัน
เดี๋ยวมันอยู่บำรุงนะครับ ไอ้คิดบ้านพันล้านครับ
โอวันพันล้านเสี้ยนป่าเสี้ยนป่าเสี้ยนแห
ครับ
ล้านเดียวนึงหรอกว่าพ่อพันล้านดอกล้านเดียว
เปิดหมวกออกก็เป็นตะเบิ่งเด้อพี่น้อง อาญะเลยเด้
นี่แหละนี่แหละใจซื่อมือสะอาดน่ะ
ใจซื่อมือสะอาด
มือบ่สะอาดนะครับ
เออ
สกปรกเสมอครับ
บ้านนี้คือบ่มีคือบ่เข้า
มาปานใดเว้ย บ่มีเว้ย
นี่มัน
เอาให้แหน่เด้อปลาเค็งเอาให้แหน่เด้อ
ปลาเข็งบ่เอานะมันคือปลาเหมิดนะคันได้ปลาเข็งนี่
ห่วยแซ่บเด้อปลาเค็ง
คุณหม่องย้วยจังซั่นบ่
ฮะ
หม่องย้วยจังซั่นหม่องย้วยที่เขาเจ้าบอกแก้แหเขาเลยว่า
ที่
แม่นเพิ่นบอกอยู่มื้อ
อันแล้ว
ผมบ่ได้เฮ็ดเด้ บ่ได้เฮ็ดเลยข้า
เอาจักหน่อยสิ
เอาแต่ปลาอยู่ตอนี่เนี่ยตอต้นไม้ใหญ่ไอ้หากมันอยู่นี่งามันใหญ่ทางพุ่นไปลูบน้ำตอก็ใหญ่ๆๆอยู่กับพากันม่วนปลาอยู่นี่
โอ้ยมีดก็บ่ได้เอามาบัดเฮ็ดหีบนะ ว่าสิเดี๋ยวจักหน่อยสิหาฟืนดังไฟปิ้งปลาถาเด้อ
เอาเลยครับเห็นเลยครับ
เออ เอามันหมานอีกก่อนหมานอีกก่อน เป็นที่เป็นไอ้
มื้อนี้มันคือมีใบไม้หลายว่ามื้อนั้นบ่ค่อยมีใบไม้ปานใด
โอ้ยไม่
ผักตบก็ยังมา
มื้อนี้สิเป็นอัน
กลางบ่ เอาไปกลางเลยบ่
เป็นเชฟ
หรือสิหว่านเอากันซะก่อน
ไปแล้วผม
กระทะหรู เดี๋ยวจักหน่อยสิไป
หว่านเอาซะก่อน จะเข้าไปกลางมันบ่มีแหหว่าน
หาฟืนดังไฟตัวจักหน่อย
ห่างกว่านี้บ่เป็นตาหว่าน
ปลากระดีมันคือขาวทำปลาตอง
ปิ้ง
ปลากระดูก
ปิ้งมันฮ้อนบ่ายเข้าวันพี่น้อง นี่เป็นภาพที่สองโอ้ ตึกแต่อยู่หม้องเก่าเลยพี่น้อง โอ้ เซียนวัน วันพันล้าน อันนี้ธนดลแล้วก็ธนาเอก แล้วก็ธนาแหลมผู้ถ่ายภาพ นี่แต่ธนะ
เขียนง่ายคนเขียนบท
ไผก็ <laughs> ไผก็เขียนบท
อุ้ย
จะได้พากันมาสอบคอแต่ได้พี่น้อง มาเทียหนึ่งแล้วป่ะ ไปยังอ่ะ
ปลาออกแล้ว
อู้ออกแล้ว
ห้วยห้วยห้วย
ไข่บึ้มเลย
ปลาคอเด้นี่
ออกแล้วแล้วแล้วคุณนะ
ปลาตองไก่เพราะมือน้ำใจปลาตองไก่อยู่นี่
ปลาคอปลาคอ ปลาคอเด้นี่ อ้าว มื้ออื่นนี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้ออื่นจากบ้านหยังบ่ทันได้นั่นเดี๋ยวสิ
มาแล้วเด้อเนี่ยพอ
รายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อแลงนี่อยู่ อำเภอมหาชนะชัย อยู่บ้าน หัวดอนบ้านอีแม่บ้านอีแม่
ไปเติบไปเติบ
บ้านอีพ่ออยู่บ้านพ่อแปงฮะ
ทุกเอาเหมือนกัน
ได้ปลาอีเติบบ่
วานแตกว่าวานมาแตกว่าอีวานนี่
ไปบ้านบุญ
เอาลูกบวกนี่เอาบวกนี่เหมือน
อันผู้ฮี่บ้านน้าสาว
ว่าแต่สิไล่จากคุณมา
บ้านพ้นแบงบ้านนี้บ้าน อันอีพ่อ พ้นแบงบ้านหัวดอนก็อยู่คนละฝากตรง
อีกอีก
ไปกระเติบ มีเที่ยวที่สองด้วยพี่น้อง เที่ยวที่สองกำลัง
ไปอีเติบ
คน
ไปอีกา
แต่ว่าใบไม้ไหลใส่ปลาอีเติบ
ไปอีกา
เอาให้ได้เด้อปลาอีเติบเอาให้ได้เด้อ โอ้ยสุดยอดเลยตัวนี้
ไปไม่เขามาหลาย
ปลาอีเติบปลาอีเติบโอ้ยใหญ่หลุดเด้อ ใส่ถุงใส่ถุง
โอ้ยกลางอยู่
แหที่เป็นแหที่ดอกพี่น้อง ที่เป็นแหที่อยู่ ตึกอีกเที่ยสามเมื่อนั้น เส้นวันกับบ้านอีกเที่ยสามแล้วว่าแต่อยู่หม่องเก่า ที่จะไรวะ โอ้มันเป็นตาน้ำตัวพี่น้อง เป็นตาน้ำมันเป็นตาน้ำ
โอ้ยสีนั้นเมียไปไม่หลาย
เป็นตาน้ำ แต่ว่าน้ำบกหลายได้พี่น้องวิทย์ลงจาก ปากท่อประมาณจะว่าพุ่นละ ว่าสองว่าพุ่นละ พุ่นแล้ว อันนี้เป็นเขตอำเภอเขียงในโอ้มาไกลเติบเลยพี่น้อง
ต้นไปไหลจากคุณ
นั่งรถมาชั่วโมงกว่านั่ง
ไปบ้านที่ไหนนั่น
รถอีซาเล้ง
ไต่ไม้เลยไหมไต่โม่ห้องใหม่
ยืมรถวัดเพิ่นมาจังได๋
นั่นละมองเพิ่นบอกมองเพิ่นบอกเขาแก้แห
แต่รถกับรถเร่งบ่ขึ้นมานี่ คอยมา
บ่อันนี้ของไม่
ชั่วโมงกว่า
บ่เขาดึง
พูดอะพูดอะ
บ่ของไม่ของไม่
ของใหม่บ่ เป็นได้งวดนี่
มันบ่สู้แหมันก็สิว่าของไม่เนาะ
ขอบคุณอ้ายน้องหลายๆ ผู้ให้เกียรติติดตามช่องยายแหลมลำเพลิน Official ผู้อยู่ ไกลอยู่ไกลและพี่น้องเด้อ ผู้คอยให้กำลังใจช่องยายแหลมลำเพลิน Official
ทำเก่าแต่ว่ามันมีใบไม้ดอกเกสร
โอ้ยมื้อนี้บ่ไปจวดพี่น้องมื้อนี้อยู่ขยะ อยู่ขยะยโสบ่ไป ไปแม่นมื้ออื่นนะพี่น้อง ไปแม่นมื้ออื่น เพราะว่าบ่มีอาวุธ เป็นหยังก็บ่มีอาวุธ เมื่อวานก็เอา บักจวนน้อยไป
แหใหญ่มันก็ได้จังซี่
3 ตัว จะออกร้อยกว่า ไฟมันเก่าแห้งโพดเกือบถึงขวบแล้ว โอ้ยโยนแหไหม <laughs> ถ้าน่าโดดโยนแหพี่น้อง
ตบเสียแต่พอเอา
เออ คือตบเสือดิติ
ตบพอแค่
อ่ะพาพี่พาน้อง มาเลาะทงเลาะทาเลาะห้วยเลาะหนองเลาะคลองเลาะซี่ เสร็จแล้วบัด หาแนวไปพี่ให้น้องเบิ่งสิแปลกๆโอ้แน่ๆๆแย่ตากล้องก็สิ ล่มเด้อบัด นี่แหละนี่แหละโอ้ย พุ่นเด้ อ่ะมื้ออื่นพี่น้องพี่พ่อกับพี่น้องยโสอำเภอเมือง เอาคือบ่เห็นป่าเด้เนี่ยธนดล โอ้ยสิแล้ว เออเอา ปลาก็ยัง พาพี่พาน้องมา เปลี่ยนบรรยากาศซั่นนี่ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังบุ คลองหยังบุ คลองหลงคลองซี่หลงเอาตื้นๆหนึ่งเฮือต่อ ธนดล อันนั้นมัน เออรถก็แก่ รถก็มาแก่หินแก่ดิน โอ้ยมัน บอกว่า ก่อนหลายคน ก็เลยบ่ปานใดเลยพี่น้อง อ้าว มื้ออื่นก็ไป อำเภอเมืองยโสธร ขอบคุณอ้ายน้องแล้ว เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เออ โอ้หยุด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 โอ้โอ้ โอ้บักแสบตัวพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่โอ้ยเนี่ย เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า ใส่เนาะบ่นี่เนาะ ใส่กระคู่นี่เลย ใส่กระคู่นี่เออ เขาเอิ้นปลาอีหยังเนาะปลาตัวนี้ เนี่ย ที่ลงตักน้ำก็บ่ได้ อ่ะ ได้จับปลาตัวหนึ่งแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สมควรแก่เวลา เอา คลิปหน้าก็สิหานำใหม่มาให้พี่น้อง โอ้ ล้ม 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 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ